มา เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ มาตักใส่ ดูว่ามันจะเป็นแบบไหน ฟอร์มเราก็พร้อมแล้วนะคะตอนนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC รอบนอกนั่นคือกันเด้อค่ะเด้อ มา เดี๋ยวสิ มาดูกันนะคะ มาดู ตอนนี้ฟอร์มเราก็พร้อมแล้วนะคะ มา เดี๋ยวหันใส่ อาจสิหกแน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอัน เฮ็ดไปนำ แต่บ่ได้เก็บไปนำบ่ทันเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชิม เราต้องชิมก่อนเนาะค่ะเนาะ ดูสิคะหน้าตาจะเป็นยังไงเอ่ย ลุงดำ ลุงดำ สวัสดีค่ะวันละช่อง สวัสดีครับ มาดูวาฟเฟิล ทำวาฟเฟิลวันนี้ อู้ ฟูดีขนาดเลย มันอ้าขึ้นมาเลยจ้ะ ดูสิว่ามันจะเป็นจะใด มันจะเป็นจะใด ขอบคุณทั้ง 27 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆ 27 ล้านดวงใจกับอีก 8 เลิฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาวาฟเฟิลเรามันจะเป็นยังไงนะคะ กำลังค่ะกำลังได้ที่นะคะเนาะ ขอบคุณยายไพด้วยนะคะ น้องออนน้องออนเอ้าพี่วันละช่องวันนี้ยังไม่ได้ลูกกุญแจติ เออ เจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่ใส ฮะ เจ้าไปทำอะไรอยู่ไหนมา กำลังจะเสร็จนะคะ อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณสวรรค์บันดาล เกือบ 40 ล้านดวงใจแล้วนะคะ โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ my god เป็นไปได้ยังไง โอ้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  มาค่ะมาค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะเนาะ แถมแหลกแจกสะบัดนะคะ สองมือเท้าโอ้สองมือยังก็สองตีนสาวสองมือสาวเข้ามานะคะ อันนี้คือไข่มันเหลือนะคะ เราก็เก็บเข้าตู้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็แป้งที่เหลือนะคะ